สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Tech Talk คุยกันให้ทันเทคโนโลยี รู้ดีเรื่องดิจิทัล รายการที่จะพาคุณไปเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวของโลกเทคโนโลยีค่ะ วันนี้อาจารย์เจนรับหน้าที่พูดคุยเช่นเคย และแน่นอนค่ะ ว่าอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีของเรา อาจารย์เล็กณัฐวิญญ์ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เล็ก
สวัสดีครับอาจารย์เจน และสวัสดีคุณผู้ฟัง Tech Talk ทุกท่านครับ
วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันค่ะ เกี่ยวกับสิ่งที่หลาย ๆ องค์กรกำลังเผชิญอยู่ นั่นคือ Digital Disruption ใช่ไหมคะอาจารย์เล็ก
ใช่ครับอาจารย์เจน Digital Disruption กลายเป็นคำที่เราได้ยินบ่อยมากในยุคนี้ มันคือภาวะที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของผู้บริโภค จนทำให้ภาคธุรกิจต้องเร่งปรับตัวอย่างมากครับ องค์กรไหนที่ปรับตัวไม่ทัน ก็อาจจะต้องเผชิญกับวิกฤตนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
ฟังดูน่ากังวลนะคะ แล้วเราจะมีวิธีรับมือกับมันอย่างไรบ้างครับ ในแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ เหมือนจะมีแนวทางดีๆ แชร์ไว้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แหล่งข้อมูลนี้ได้แชร์แนวทางการรับมือ Digital Disruption ที่มีประสิทธิภาพไว้ 4 วิธีด้วยกันครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในองค์กรครับ
โอ้ น่าสนใจมากค่ะ อยากให้อาจารย์เล็กเล่าให้ฟังทีละข้อเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ วิธีแรกที่สำคัญที่สุด ซึ่งอาจารย์มองว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลย คือการทยอยปรับเปลี่ยนวิธีคิด และวัฒนธรรมองค์กรครับ
ปรับวิธีคิดและวัฒนธรรมองค์กรทำไมถึงสำคัญเป็นอันดับแรก
เพราะว่าในยุคที่เทคโนโลยีก้าวไปอย่างก้าวกระโดดแบบนี้ มันมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเกิดผลิตภาพใหม่ๆ แพลตฟอร์มใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งโมเดลธุรกิจแบบใหม่ขึ้นมา สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่มักจะนำไปสู่ Digital Disruption การปรับทัศนคติและวัฒนธรรมองค์กรให้ยืดหยุ่น และเหมาะสมกับบริบทสังคมและยุคสมัยใหม่ ถือเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งที่เจ้าของธุรกิจไม่ควรมองข้ามครับ
แสดงว่าต่อให้เรารู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าวิธีคิดและวัฒนธรรมองค์กรไม่พร้อม เราก็อาจจะปรับตัวไม่ทันอยู่ดีใช่ไหมคะ
เป็นอย่างนั้นเลยครับ แหล่งข้อมูลชี้ว่าหลายธุรกิจรู้ตัวล่วงหน้าว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ก็ยังปรับตัวไม่ทัน จนต้องเผชิญวิกฤตไปเต็มๆ ดังนั้นการเตรียมพร้อมด้วยการปรับวัฒนธรรมองค์กรให้มีความยืดหยุ่น ทันสมัย และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จึงจำเป็นมากครับ และที่สำคัญคือไม่ต้องรีบทำทีเดียวครับ ค่อยๆ ทยอยทำไปทีละส่วน ปรับเปลี่ยนแก้ไขกันไปทีละนิด ก็จะสามารถช่วยให้องค์กรก้าวผ่านปัญหานี้ไปได้ แม้ต้องใช้เวลาบ้างตามต้องการครับ นี่คือข้อแรกที่เน้นเรื่องคนและวิธีคิดก่อนเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เริ่มต้นที่ทัศนคติและวัฒนธรรมองค์กรที่ยืดหยุ่น ต่อมาเป็นเรื่องอะไรคะ
วิธีที่ 2 คือการเพิ่มทักษะความรู้และความสามารถที่จำเป็นให้กับบุคลากรครับ เมื่อเราพูดถึงการปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ ความรู้ความสามารถของพนักงานนี่แหละครับ คือสิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้
อันนี้เห็นภาพเลย เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ต้องใช้วิธีการใหม่ๆ ในการทำงาน ถ้าพนักงานไม่รู้จะไปต่อได้อย่างไร
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนว่า เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สร้างขึ้นมานั้น มีวิธีการใช้และขั้นตอนการทำงานที่แตกต่างไปจากเดิม ถ้าเราต้องการให้เทคโนโลยีเหล่านี้สร้างผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อธุรกิจ บุคลากรก็ต้องมีประสบการณ์ และความรู้มากพอที่จะใช้งานได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพครับ
แล้วองค์กรควรทำอย่างไรเพื่อพัฒนาบุคลากรค่ะ
องค์กรต้องพร้อมที่จะสนับสนุนให้บุคลากรสามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้อย่างเต็มที่ครับ อาจจะจัดกิจกรรม จัดการอบรมที่เป็นประโยชน์ ส่งเสริมให้พวกเขาได้ทดลองใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เป้าหมายคือให้พวกเขามีความมั่นใจ พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีครับ
แหล่งข้อมูลอย่างย้ำด้วยข้อสำคัญว่า ยิ่งพนักงานมีความรู้ความเข้าใจในเทคโนโลยี เทรนด์และกระแสสังคมที่เปลี่ยนไปมากเท่าไหร่ ตัวธุรกิจก็จะยิ่งได้รับประโยชน์ และสามารถก้าวผ่านปัญหาได้มากเท่านั้นค่ะ
สรุปคือข้อ 2 คือการลงทุนในตัวคน ในความรู้ความสามารถของพนักงานนั่นเอง หลังจากเตรียมพร้อมคนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
วิธีที่ 3 ค่ะ หลังจากที่เราปรับวัฒนธรรมองค์กร และเตรียมความพร้อมบุคลากรแล้ว สิ่งสำคัญถัดมาคือ เปลี่ยนขั้นตอนการดำเนินงานให้ยืดหยุ่นและทันสมัยค่ะ
เปลี่ยนขั้นตอนการทำงานภายในองค์กรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะแนวทางการทำงานในรูปแบบเดิมๆ อาจสร้างความล่าช้า และเป็นต้นเหตุให้เกิดความผิดพลาดได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง องค์กรจำเป็นต้องเปลี่ยนรูปแบบการทำงานภายในใหม่ ให้มีความยืดหยุ่นและง่ายต่อการปรับตัวมากที่สุด การเปลี่ยนแปลงนี้ควรคำนึงถึงเวลาทำงานจริง และทิศทางความเป็นไปได้ของเทคโนโลยีที่นำมาใช้ด้วยค่ะ มีตัวอย่างหรือวิธีแนะนำในการเริ่มปรับเปลี่ยนขั้นตอนการทำงานไหมคะ
แหล่งข้อมูลแนะนำว่า องค์กรอาจเริ่มจากการสำรวจว่าบุคลากรสามารถทำงานได้ราบรื่นหรือไม่ มีปัญหาอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น หลังจากนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้หรือเปล่า ซึ่งถ้ามีปัญหาก็ควรรีบลงมือแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆครับ เพราะยิ่งแก้ไขปัญหาได้เร็วมากเท่าไหร่